ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะเราจะไปติดตามรับฟังเรื่องราวของอู่ตะเภาเมื่อวันวานจากรายการภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีกันค่ะโดยสนามบินอู่ตะเภานี้นะคะก็สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ กองทัพเรือไทยค่ะได้ใช้พื้นที่บริเวณหมู่บ้านอู่ตะเภาจังหวัดระยองก่อสร้างเป็นสนามบินแห่งใหม่ของกองทัพเรือมีทางวิ่งลาดยางความยาว หนึ่งพันสองร้อย เมตรต่อมาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด สงครามเวียดนามได้อุบัติขึ้นฝ่ายคอมมิวนิสต์เข้าครอบงำอินโดจีนทั้งเวียดนามลาวและกัมพูชาสหรัฐอเมริกาผู้นำฝ่ายโลกเสรีจึงขอใช้ประเทศไทยเป็นฐานทัพต่อสู้กับฝ่ายคอมมิวนิสต์เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามกันในสารคดีชุดอู่ตะเภาเมื่อวันวานค่ะ
สวัสดีแฟนรายการภาพเก่าเล่าตำนานครับ รายการตอนนี้ ปู่แปะ ขอไขนาฬิกา พาย้อนเวลาไปราว สี่สิบ ปี เพื่อสะท้อนภาพรำลึกถึงช่วงเวลาที่สนามบินในประเทศไทย เจ็ด แห่ง ถูกทยอยปรับสภาพ ขยายพื้นที่ ติดตั้งอุปกรณ์ทันสมัย เพื่อปรับเป็นสนามบินสำหรับอากาศยานรบจำนวนมหาศาลของกองทัพอากาศสหรัฐ ที่บินไปถล่มเวียดนาม ลาว และกัมพูชา กองทัพอากาศสหรัฐเข้ามาสนับสนุนฝึก อบรม ให้แก่กองทัพอากาศไทยตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ รายการตอนนี้ จะขอเจาะลงไปที่สนามบินอู่ตะเภา สนามบินอู่ตะเภาอันกว้างขวางของไทย เคยเงียบเหงาไปนานนับสิบปี หลังจากที่สหรัฐถอนกำลังออกไปจากประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบัน อู่ตะเภา กำลังจะเติบใหญ่ทันสมัย เจิดจรัสในภูมิภาค อู่ตะเภา มีภูมิหลังกำเนิดเกิดมาจากสงครามเวียดนามครับ คงไม่ได้พูดเกินเลย หากจะกล่าวว่า ระหว่างทำสงครามในเวียดนามลาวและกัมพูชา ช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ถึงช่วงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก กองทัพอากาศสหรัฐ แทบจะยก กองทัพอากาศมาไว้ในประเทศไทย เมื่อรัฐบาลทหารสหรัฐตัดสินใจส่งทหารเข้ามาทำสงครามในเวียดนาม กำลังทางอากาศ คืออำนาจกำลังรบอันทรงพลังสูงสุด สหรัฐ มาสร้าง มาขยายฐานทัพอากาศในไทย เพื่อส่งเครื่องบินรบอันทรงพลานุภาพอันดับต้นๆของโลกจำนวนนับไม่ถ้วน ในเวลานั้น อากาศยานรบของสหรัฐ บินขึ้นลงเต็มท้องฟ้า ตาคลี นครพนม อุบล อุดร โคราช อู่ตะเภา กำแพงแสน และแม้กระทั่งดอนเมือง สนามบินเหล่านี้คือมรดกตกทอด และเป็นส่วนหนึ่ง ที่ไทยให้ความร่วมมือ ปูแปะขอเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ประธานาธิบดีทรูแมน ประกาศจะให้ความช่วยเหลือแก่ทุกประเทศในโลก ที่โดนคอมมิวนิสต์คุกคาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทั้งโซเวียตและจีน ช่วยกันส่งความช่วยเหลือทางทหารมาให้กองกำลังของพรรคคอมมิวนิสต์ ที่กำลังต่อสู้ในประเทศเวียดนาม คอมมิวนิสต์เวียดนาม กำลังต่อสู้เพื่อขับไล่กองทัพฝรั่งเศส และต้องการสถาปนาเวียดนามทั้งประเทศให้ปกครองในระบบคอมมิวนิสต์ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ประธานาธิบดีไอเซนฮาวร์ ประกาศว่า คอมมิวนิสต์เวียดมิน เป็นอันตรายต่อประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตามทฤษฎีโดมิโน การเผชิญหน้าจึงเกิดขึ้น แบบที่ชาวโลกเรียกกันง่ายๆว่าสงครามเย็น ฝรั่ง เรียก Cold War ที่สนับสนุนให้ประเทศบริวารและเครือข่ายออกมารบกัน แต่สำหรับสงครามในเวียดนาม ขาใหญ่มากัน มารบด้วยตัวเอง รวบรัดตัดความเข้าใจแบบง่ายๆไม่ต้องเวียนหัว สงครามเวียดนามระเบิดขึ้นเมื่อสิงหาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด เมื่อเรือรบเวียดนามเหนือ ยิงเรือรบสหรัฐ ชื่อ ยู เอส เอส Maddox ในอ่าวตังเกีย หลักการสงครามของมหาอำนาจสหรัฐในยุคสมัยโน้น คือทำสงครามทั้งสามมิติ คือทางบก ทางน้ำและทางอากาศ อเมริกาเป็นหนึ่งเดียวในโลก ที่ทรงอิทธิพลทางทหารสูงสุด ร่ำรวยสุดๆไม่มีชาติใดทาบรัศมีได้ แปด มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด นาวิกโยธินมกันชุดแรก ราว สองพัน นายเดินทางมาขึ้นบกที่เมืองดานัง ในเวียดนามทางตอนใต้ กำลังทหารของเวียดมิน ซึ่งก็คือทหารของเวียดนามเหนือ ภายใต้การดูแล ของโซเวียตและจีน ที่เพิ่งจะรบชนะฝรั่งเศสที่เดียนเบียนฟูกำลังเติบใหญ่ กองทัพเวียดมินแข็งแกร่งทรงอานุภาพห้าวหาญ เริ่มแผ่ขยายอิทธิพลเข้าไปในกัมพูชา ลาว และบางส่วนของประเทศไทย เป็นไปตามทฤษฎีโดมิโน ทำเนียบขาวเกณฑ์เด็กหนุ่มอเมริกัน ผิวขาวผิวดำ มาทำสงครามในเวียดนาม เชื่อไหมครับ ทหารสหรัฐเคยมียอดสูงสุดถึง ห้าแสนสามหมื่นหกพัน นาย ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด และยังเรียกร้องให้ประเทศพันธมิตรของสหรัฐส่งทหารเข้าไปร่วมรบ รวมทั้งไทย ย้อนไปพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ในขณะนั้น กองทัพเรือไทย กำลังก่อสร้างสนามบินแห่งใหม่ของกองทัพเรือ เลือกพื้นที่บริเวณหมู่บ้านอู่ตะเภาจังหวัดระยอง ขนาดของทางวิ่ง ที่ออกแบบไว้คือ หนึ่งพันสองร้อย เมตร เมื่อสหรัฐพันธมิตรที่สนิทแนบแน่นของไทย ญาตราทัพเข้ามาทำสงครามเพื่อสกัดอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ในภูมิภาค และกำลังมองหาที่ตั้งฐานทัพอากาศ นี่คือโอกาสทองของกองทัพไทย สำหรับการแจ้งเกิดของสนามบินอู่ตะเภา พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด คณะรัฐมนตรี ได้ลงมติอนุญาตให้กองทัพสหรัฐ ปรับปรุงสนามบินอู่ตะเภา การก่อสร้าง จะใช้เงินของสหรัฐรวมทั้งการควบคุมการก่อสร้าง เป็นความรับผิดชอบของทหารสหรัฐ มีสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวไว้ว่า ถ้ามีเงิน ก็จ้างผีโม่แป้งได้ ลุงแซมใช้ดอลลาร์โปรยให้ผู้รับเหมาคนไทย ระดมเครื่องจักรเครื่องมือคนงาน สร้างสนามบินอู่ตะเภาทั้งวันทั้งคืน แล้วเสร็จภายในเวลาหนึ่งปี มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นหลายรายในประเทศไทย สำหรับธุรกิจการถมดินขายหินขายปูนขายทรายวัสดุก่อสร้าง สหรัฐจ่ายเงินสดแบบไม่อั้น ดอลลาร์สะพัด ปูทางสว่างไสวสำหรับการก่อสร้างแบบถึงใจพระเดชพระคุณ จอมพลถนอมกิติขจรผู้บัญชาการทหารสูงสุดในเวลานั้น อนุมัติให้กองทัพเรือ ใช้สนามบินอู่ตะเภา และดูแลรักษาโดยใช้ชื่อเป็นทางการว่าสนามบินอู่ตะเภา ในเวลาเดียวกัน ทหารช่างสหรัฐที่เดินทางเข้ามาในไทย ก็ปรับปรุงสนามบินแห่งอื่นๆ เพื่อใช้สำหรับอากาศยานทางทหารของสหรัฐ ติดตั้งเรดาร์ ที่ทรงอานุภาพ ล้วงลึก เข้าไปถึงในเวียดนามลาวและกัมพูชา ทุกฐานทัพที่สหรัฐใช้ปฏิบัติการ อุดมสมบูรณ์ น้ำประปาไฟฟ้าโทรศัพท์ ถนนหนทางสิ่งอำนวยความสะดวก ล้วนเป็นอเมริกันสไตล์ โดยเฉพาะ ค่ายทหารที่เป็นสนามบิน ทหารอเมริกันทั้งสามเหล่าทัพ ราวครึ่งแสนนาย เดินกันขวักไขว่ เป็นเรื่องคุ้นชินสายตา ทั้งในกทม และอีกหลายจังหวัด โรงแรมบ้านเช่า รถยนต์หรู รถบัสปรับอากาศ ป้ายชื่ออาคารร้านค้า ร้านอาหาร บาร์เบียร์ ป้ายบอกทิศทาง เป็นภาษาอังกฤษ สนามบินที่มีเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ทรงอานุภาพแห่งหนึ่งของโลกคืออู่ตะเภา และเครื่องบินส่วนใหญ่ที่ถูกนำมาประจำการที่อู่ตะเภา มันคือเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า สงครามเวียดนามรบดุเดือดที่สุด จำนวนเที่ยวบิน ที่บินขึ้นจากฐานทัพในประเทศไทยไปทิ้งระเบิดในเวียดนาม อยู่ระหว่าง แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เที่ยวต่อสัปดาห์ ในขณะที่ทหารสหรัฐในไทย มียอดประมาณ ห้าหมื่น นาย ในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ลองคิดเล่นๆนะครับ ว่า น้ำมันอากาศยาน ระเบิด ที่นำไปทิ้ง อาวุธ กระสุน มันจะมโหฬารขนาดไหน สนามบินอู่ตะเภา ถูกออกแบบโดยทีมงานของสหรัฐ มีภูมิสถาปัตย์ ผังเมืองตามแบบมาตรฐานอเมริกัน ใหญ่โตโออา สถานที่สิ่งอำนวยความสะดวก การจราจร ถนนในสนามบิน เป็นรูปแบบของฐานทัพสหรัฐ ในเวลาเดียวกัน ชีวิตความเป็นอยู่ เศรษฐกิจสังคมของพี่น้องชาวอู่ตะเภา ที่อยู่รอบๆค่าย ก็พลิกผัน แบบจำไม่ได้ คนไทยจากต่างถิ่น แห่กันเข้ามาทำมาหากินกันคึกคัก น้ำขึ้นต้องรีบตัก ร้านค้าโรงแรม สถานบันเทิงแหล่งเริงรมย์ เกิดขึ้นราวกับดอกเห็ด เพื่อดูดซับดอลลาร์อเมริกัน ที่แสนจะเย้ายวนใจ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่จะต้องทำมาหากิน ข้อมูลของสหรัฐที่ปูแปะแปลออกมา ระบุว่า สหรัฐเริ่มใช้อู่ตะเภาเมื่อ สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ถึง ยี่สิบ มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า อู่ตะเภา มีเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง เครื่องบินเติมน้ำมันกลางอากาศ เค ซี หนึ่งสามห้า เครื่องบินถ่ายภาพทางอากาศ และเครื่องบินชนิดต่างๆอีกมหาศาลเพื่อสงครามในเวียดนาม ลาว และกัมพูชา เสียงเครื่องยนต์ของป้อมบินยักษ์ บี ห้าสิบสอง ที่บรรทุกระเบิดเต็มพิกัด ทั้งบินขึ้นบินลง คำรามก้องฟ้าอู่ตะเภาทั้งวันทั้งคืน พลังคลื่นเสียงที่ปล่อยออกมา จากเครื่องยนต์แปดตัว ขณะทะยานขึ้นจากฟ้าอู่ตะเภา เป็นคลื่นพลังงานที่ไปสั่นสะเทือนบานกระจก หลังคาบ้าน ฝาบ้าน และทุกสรรพสิ่ง ที่อยู่รอบอู่ตะเภา เครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง Stratofortress เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์พลังไอพ่นพิสัยไกล ประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด สร้างโดยบริษัทโบอิ้ง พิสัยบิน หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตร เพดานบิน หนึ่งหมื่นหกพัน เมตร บี ห้าสิบสอง มี แปด เครื่องยนต์ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ในช่วงสงครามเย็น ในช่วงสงครามเวียดนาม มันคือพาหนะแห่งความตาย ที่นำลูกระเบิดหนัก ครั้งละ สามสิบสอง ตัน บินไปทิ้งในเวียดนาม ลาว และบางส่วนของกัมพูชา เจ้านกเหล็กตัวใหญ่กว่ายักษ์ ช่วงที่ทะยานขึ้นท้องฟ้า เครื่องยนต์ทั้งแปดตัว จะพ่นควันสีดำพุ่งออกที่ท้ายเครื่อง ฟ้าที่สดใสเหนืออู่ตะเภาต้องกลายเป็นสีเทา เนื่องจากเครื่องยนต์ของเจ้านกยักษ์ ปู่แป๊ะเองได้มีโอกาสเห็น บี ห้าสิบสอง บินขึ้นไปทิ้งระเบิดด้วยความเร้าใจหลายครั้ง และรัก ที่จะจ้องมองเจ้านกยักษ์ที่แผดเสียงสนั่นเวหาสะเทือนเลื่อนลั่น มีข้อมูลเป็นทางการบันทึกว่า ฝูงบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ที่ สามศูนย์เจ็ด ของกองทัพอากาศสหรัฐ และกองบินยุทธศาสตร์ที่ สี่สองห้าแปด ถูกส่งมาอยู่ที่อู่ตะเภา แต่ในเวลาเดียวกัน ก็ขอบอกว่าเจ้านกยักษ์บางตัว เมื่อขึ้นไปแล้ว บางตัว ก็ไม่ได้กลับมาที่อู่ตะเภาอีกเลย เวียดนามเหนือ ที่ถูกบอมอย่างหนัก ก็มีเขี้ยวเล็บ การทำสงครามของสหรัฐจะต้องมีเส้นทางส่งกำลังบำรุง การสร้างท่าเรือที่ทุ่งโปรงและจุกเสม็ด สร้างข่ายถนน สามศูนย์หนึ่ง ถนน สามศูนย์สี่ ที่เชื่อมต่อกันสำหรับเรื่องของส่งกำลังบำรุงหรือที่เรียกว่า logistics ทหารช่างอเมริกันเข้ามาสร้างถนนชั้นดีมีคุณภาพ ในภาคตะวันออก เชื่อมต่อไปถึงภาคอีสาน โครงข่ายถนนท่าเรือน้ำลึก เป็นสถาปัตยกรรมที่มีแบบแผนเป็นระบบเป็นระเบียบ ที่สหรัฐมาสร้างขึ้นในประเทศไทย ถนนหลายเส้น ที่ทหารช่างมากันมาสร้างให้ในยามสงคราม มีคุณภาพยอดเยี่ยม รถราวิ่งกันแบบเงียบกริบ ไร้รอยต่อ สิ่งที่คนไทยชื่นชม ก็คือบริเวณคอสะพาน ที่ไม่กระโดดไม่กระเด้ง คนไทยทุกคน ยอมรับว่า ถนนที่ทหารช่างสหรัฐก่อสร้าง คือถนนที่มีคุณภาพดีที่สุดในประเทศไทยที่เคยมี ขอแถมเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ว่าในช่วงเวลานั้น รถตู้คอนเทนเนอร์แบบแช่เย็น นำอาหาร นม ผลไม้ของสดจากอเมริกา เข้ามาเลี้ยงดูทหารอเมริกันให้อิ่มหนำสำราญตามสไตล์อเมริกัน อาหาร เครื่องแบบเสื้อผ้ารองเท้าบุหรี่เหล้าเบียร์ จากค่ายทหารสหรัฐ ทะลักออกมาวางขายในท้องตลาด เงินทองสะพัดทุกหนแห่ง สถานที่บันเทิงที่คนไทยถนัดก็จัดให้ บาร์แห่งแรกที่รองรับอู่ตะเภาอยู่ที่คลองไผ่ บริเวณรอยต่อระหว่างชลบุรีกับระยอง เรียกกันว่ากิโลเมตรสิบเอ็ด ชื่อของบาร์นี้ คือ Sweetheart คนไทย ย้ายที่อยู่ซื้อขายที่ดิน เกิดธุรกิจใหม่ๆขึ้นแบบชั่วข้ามคืน ทุกคน มุ่งหน้าทำมาหากินกับทหารอเมริกัน เก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รัฐบาลจอมพลถนอมสั่งจัดระเบียบเพื่อการรักษาความปลอดภัย โดยให้สถานบันเทิงทั้งหมด ย้ายออกจากเขตปลอดภัยของกองทัพเรือ ทหารสหรัฐอยู่ยาวถึงขนาดเกิดบ้านจัดสรรที่เรียกว่า American Town หรือหมู่บ้านนิวแลนด์ในพื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง บาร์เบีย อาบอบนวด รถเช่า เมียเช่า บ้านเช่า บังกะโล ภัตตาคาร เกิดขึ้นใหม่ทุกวัน กองทัพสหรัฐจ้างคนไทยเข้าไปทำงานในฐานบิน และในบริเวณที่พักอาศัย เก็บขยะซักรีด ใช้แรงงานขับรถ ชาวบ้านได้รับค่าจ้างแบบมหึมาก้อนโต ที่ไม่เคยนึกมาก่อน คนไทยส่วนหนึ่งทิ้งไร่ทิ้งนาทิ้งสวน มาทำงานในแคมป์ทหารมากัน หลายคนตั้งตัวได้ สหรัฐก็ให้ความช่วยเหลือ สร้างโรงเรียน สร้างระบบไฟฟ้า ระบบสาธารณสุข อุตสาหกรรมแก่ชุมชน ในพื้นที่ตามหลักการทางทหาร เมื่อรบกันได้ ก็เลิกรบได้ ตามแต่ผู้บังคับบัญชาจะสั่ง มกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า สหรัฐลงนามในสัญญาสันติภาพกับเวียดนามเหนือ หลังจากนั้น สหรัฐประกาศถอนทหารออกจากเวียดนาม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ผิดไปจากความคาดหมาย สามสิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบแปด เมื่อไม่มีสหรัฐไส้ง่อนแตก กองทัพเวียดนามเหนือ ยึดประเทศเวียดนามและรวมเวียดนามได้เป็นหนึ่งเดียว หลังจากนั้นอีกไม่นาน พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด รัฐบาลหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชประกาศขอให้สหรัฐถอนทหารออกจากประเทศไทย ในระยะเวลาราวหนึ่งปี มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า สหรัฐถอนทหารและปิดฐานทัพทั้งหมด รวมทั้งอู่ตะเภาที่ส่งมอบให้กับกองทัพเรือไทย เป็นข้อมูลส่งท้ายครับ ถนนมิตรภาพช่วงต่อจากโคราชถึงหนองคาย เริ่มสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ระยะทาง สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร รัฐบาลไทยในเวลานั้น ได้รับความช่วยเหลือทางเทคนิค และงบประมาณจากองค์การบริหารวิเทศกิจแห่งสหรัฐที่เรียกกันง่ายๆตัวย่อภาษาอังกฤษคือ ยู เอส โอ เอ็ม คนไทยเรียกว่า ยูซอม เริ่มเปิดใช้เมื่อ ยี่สิบแปด มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ถนนเส้นนี้ก็เป็นผลมาจากสงครามเวียดนาม ตัวเลขที่น่าสนใจที่เป็นประวัติศาสตร์ที่ลูกหลานควรจะได้รับทราบ ข้อมูลของกองทัพอากาศสหรัฐระบุว่า การทิ้งระเบิดกว่าร้อยละแปดสิบต่อเวียดนามเหนือ เครื่องบินเหล่านั้นขึ้นมาจากฐานทัพอากาศในประเทศไทย ไม่บอกไม่กล่าวไม่เล่า เดี๋ยวลูกหลานจะลืม ปู่แป๊ะขอบคุณที่ติดตามรายการนี้ สวัสดีครับ
และนั่นก็คือเรื่องราวนะคะของสารคดีชุดอุตภเปาเมื่อวันวาน จากรายการภาพเก่าเล่าตำนานโดยปู่แป๊ะพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ